Hilux Mighty-X นะครับ Hilux Mighty-X
พูดพอเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนนานนะรถจอดอยู่นิ่งๆมาหลายวันแล้วครับ ต้องเอาไปออกกำลังกาย
พูด นี่กาขี้นกเนี่ยพอเนี่ย
ต้องเอาออกกำลังกายนะครับ เอาไปออกกำลังกายหน่อย เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาวนะรถจอดนิ่งๆนานๆไม่ค่อยดีครับ ต้อง เอาไปซิ่งนะครับ เอาไปซิ่งออกกำลังกายแถวๆนี้ครับ ใกล้ๆนี่แหละ ครับนะ Hilux Mighty-X ใช้แบบ
ป้าเปิดให้กา
อ่าฮะเข้าได้นะเดี๋ยวเปิด
ไปเลย นั่งดิ
โอ้ชึ่งเดียวติดครับ ชึ่งเดียวติดเลยเรียบร้อย เอาไปออกกำลังกายนะครับ
บอส12 บาทเองอันเนี้ย
อ๋อ12 บาทนะครับ
12 บาทนม
ไป
นี่ป้าว่าตอนนี้มันมีสมองตุย
ครับครับ
สมองดี เอาเกือบไผ่อะ ป้าวุฒเกือบไผ่ผมเหียน่ะ
ฮะ ไม่รู้ครับฮะ
ป้าวุฒสิ่งเปล่า
เราจะไม่ซิ่งครับเราจะค่อยๆไปแบบชิวๆครับผม
เฮ้ย
เดี๋ยวจะจอดเช็คตรงนี้หน่อยนะ
รถไฟนะ
ไหน
ขนาด
เดี๋ยวจอดเช็ค
ตรงเนี้ย
ฮะ
ที่ปูโดนหมาไล่อะเนี่ย
ตรงเนี้ยที่โดนหมาไล่นะ แต่วันนี้คิดว่าไม่น่าจะมีหมาไล่วันนี้นะ
แม่น ป้าวุฒ
เดี๋ยวนะ เช็คดูประตูนะครับประตูมันดังเนาะ ประตูทำไมด้านนี้มันดัง เป็นเพราะอะไรมันถึงดังมันดัง กระจกมันดังหรือเปล่า เอากระจกลงหน่อยเนาะกระจกลงมา
ป้าวุฒ ตอนนั้นน่ะป้าวุฒอันเอารถถีบปั่นมาแล้วหมาไล่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ป้าวุฒ
ไปเราไปต่อครับไปต่อ
อัน ที่ป้าวุฒเอารถถีบปั่นมาเนี่ยอันแบบโดนหมาไล่
เราไม่ได้เช็คกระจกกระจกมัว
กระจกมัว
กระจกมัวมากเลยมัน ไม่ได้ล้าง
แล้วทำไมรถมันเอียงแบบนี้
เดี๋ยวเราไปต่อ ไปซิ่งต่อเนาะ
ปอ
เป็นพวงมาลัย power นะครับไม่ใช่ power นะครับ พวงมาลัย power คือเป็นมุมพวงมาลัยธรรมดานะค่อนข้างจะแข็งนะครับนะ พวงมาลัยแข็งน่าดูเลย
แต่เป็นอัน
คือ
อะไรพ่ออ่ะ มัน เหมือนมีลูกกันแล้วเอาหมามาอุ้มแทนว่ะ
อ่าฮะ ออกกำลังกายครับเอา
มาตีเอก
Mighty-X มาออกกำลังกายครับ จอดมาหลายวันนะไม่ได้ใช้
เอา รถจอดนั่นน่ะ รถจอดในอย่างอ่ะ
ไม่รู้ครับ
หรือว่า ลงมาขี้มาเหี่ยว
จอดหลายวันแล้วครับไม่ได้ใช้
หรือว่ามาขี้มาเหี่ยว
เครื่องยังนิ่มอยู่นะน่ะ เอาเลย
เลยยัง
เราจะเลี้ยวตรงเนี้ยมันเลย ถอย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 
เลยอย่างอ่ะ
เราต้องเลี้ยวตรงนี้ครับเลี้ยวตรงนี้
จะเลี้ยวอย่าง
ครับ
มัน ทำไมต้องเลี้ยวอ่ะ
เจอมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
ทำไมต้อง
เราจะกลับบ้านไงเราจะไปไหนกลับบ้านครับ ตอนนี้เป็นป่าข้าวโพดแล้วเนี่ยเขาเพิ่ง ข้าวโพดเกี่ยวหมดอะ เดี๋ยวไปดูทุ่งนาครับพาชมทุ่งนา ข้าวเกี่ยวหมดแล้วแหละเหลือแต่ตอฟาง เกี่ยวข้าวหมดแล้ว
ไหนว่าจะ พาไปชมทุ่งนา
ก็นี่ไงทุ่งนาอยู่นี่ไง
อัน ไปชมทุ่งนาเขาไม่ใช่อัน เอารถขี่ไปตัวอย่างเขาจะลงพ่อ
โอ้โหดูทางนะครับสุดยอดเลยทาง
โอ้ยโอ้ย เอาคุณคิดว่าจะไป
ทางเขาไปต้งไปนาเขาเนี่ยครับทางไปต้งไปนาครับ ทางเขาไปต้งไปนา
อยากกินอันนี้
ฮะ
อยากกินเนี่ย
กินนะเดี๋ยว แกะให้เนาะจอดก่อน ไม่จอดแกะไม่ได้ จอดก่อน เอากินเลย ไปต่อเนาะ มีรถมาคันหนึ่งข้างหลังเดี๋ยวปล่อยเขาไปก่อนเนาะ ปล่อยเขาไปกัน ไปแล้ว
ขี่มันมีขนาดนั้น
โอ้ซิ่งมากเลยดู เดี๋ยวเราจอดตรงทุ่งนานิดหนึ่งนะจอด นิดหนึ่ง
จะชม
จอดแป๊บนึง
เอียงอ่ะ
เดี๋ยวเราไปชมข้างล่างหน่อยหนึ่งนะ
ว่าเขาไปเลย
อยู่แล้วเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวมา นี่ครับ พามาชมบรรยากาศทุ่งนาครับ เขาเกี่ยวข้าวหมดแล้วแหละข้าวไม่เหลือละเกี่ยวหมดแล้ว ฟังเสียงครับฟังเสียงอันนิ่มนวลของ ถึงแม้ว่ารถอายุจะมากแล้วนะครับแต่ว่าเสียงยังนิ่มอยู่นะครับเสียงเครื่องยนต์ยังนิ่มอยู่นะ เสียงเครื่องยังนิ่มอยู่เลยอะ พามาชมทุ่งนาครับ ชมทุ่งนาชมบรรยากาศทุ่งนา นี่ครับ บรรยากาศทุ่งนายามเย็นครับดูก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมาอยู่แถวนี้ครับ มอเตอร์ไซค์ซิ่งด้วยนะครับ โอ้โหดู มอเตอร์ไซค์วิบากมอเตอร์ไซค์วิบากซิ่งครับ ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหมันมากเลย
แล้วตะกี้อันสิ่งว่าขนาดอะ
มอเตอร์ไซค์คันนั้นอะซิ่งมากเลยอะ มอเตอร์ไซค์อย่างซิ่งเลยคันเมื่อกี้น่ะ เอาไปต่อไปต่อ เอา กลับบ้านดีกว่าเนาะ เรากลับบ้านดีกว่า
อืม อืม
กลับยัง กลับแล้วเนาะ กลับบ้านละไป
ยัง
เอารถมาซิ่งพอสมควรแล้วเนี่ย ไอ้เครื่องเสียงเนี่ยยังเป็นเครื่องเสียงแบบโบราณอยู่นะครับเนี่ยยังเป็นแบบเทปคาสเซ็ตอยู่นะดูดิ ยังเป็นแบบใส่ม้วนเทปอยู่นะครับแบบ เก่าแก่ แบบโบราณโบราณนะครับนี่ครับ
อาวุธแต่ส้มมันมาไปใส่แอร์มาเนี่ยมีแค่อันนี้
แอร์ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าไอ้คอมแอร์มัน เขาตัดสายไฟออกจากคอมแอร์แล้ว
แล้วทำไมของพ่อวุฒิยังมาตัดเตือ
เทปนี่เครื่องเสียงก็ยังเป็นแบบ คลาสสิกคลาสสิกอยู่เลยอะใช้ม้วนเทปอยู่เลย
พ่อ แล้วทำไมของพ่อยังมาตัดเตือ
อันนั้นเราไม่ตัดทิ้งครับอันนี้ไม่ได้ใช้เนาะเพราะว่า ตาเขาไม่ชอบแอร์เขาเลยตัด เขาเลยให้ช่างแอร์ตัดสายแอร์ทิ้งไปเลย ก็เลยไม่ได้ใช้แอร์ครับเนี่ยดูหน้าปัดนะ
อัน
หน้าปัดแบบคลาสสิกครับ
แรงว่าตาซุมมันมาไปใส่แอร์มาว่ะ
มีที่บอกน้ำมันครับแล้วก็ บอกความเร็วว่าตอนนี้เราวิ่งอยู่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับแล้วก็บอกความร้อนครับ
อันไหนความร้อน
แล้วก็มี อันนี้คือความร้อนนะบอกอุณหภูมิความร้อน
แล้วความเย็นอ่ะ ความเย็น
ไม่มีความเย็นครับมีแต่ความร้อน
มีแต่ความร้อน
แล้วก็อันนี้บอก
แล้วอันขาวๆนี่อย่างนี้
อันนั้นคือมันแบบว่าอุณหภูมิต่ำนะครับ แต่ว่าเข็มวัดรอบไม่มีนะครับว่าตอนนี้ใช้ความเร็วกี่รอบนะครับคือความเร็วรอบเครื่องไม่มีครับ มีแต่ความเร็วว่าวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ไม่มีรอบเครื่องครับ ไม่มีเข็มวัดรอบ ไปกลับบ้านเนาะ
อืม
กลับบ้านดีกว่า
อืม
มาจอดชมวิวพอสมควรละอ่ะไป เอา Mighty-X มาออกกำลังกายครับวันนี้ครับ
แต่มันยังออกกำลังกายดี
โอ้เครื่องยังดีอยู่นะเครื่องยังฟังเสียงเครื่องยังนิ่มอยู่เลยยัง เรียบอยู่เลยอ่ะ แต่พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยเพาเยอร์ครับเพาเยอร์พวงมาลัยธรรมดา ถ้าขี่อย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาครับสบายๆครับ ไม่ได้หนักอะไรมากมายหรอกแต่ว่ามันจะหนักตอนเวลาเราจะเลี้ยวเข้าบ้านนะครับ จะถอยเลี้ยวเข้าซองเลี้ยวเข้าทางแคบๆอะไรเงี้ย
อาวุธอันตอนขึ้นเขานั้นมันแบบมันเหมือนเราต้องเร่งเครื่องขึ้น
อ่าฮะ แดดร่มลมตกตอนเย็นๆ ขับรถกินลมชมวิวครับยามเย็นครับผม โอ้มีรถมามีรถมา
จอดจอดจอด
โอ้รถ นี่ครับมิตซูบิชิ รถเก่าแก่ครับเขาเรียกว่าเฉินหลงครับผม พอดีเอารถมาออกไอ้กำลังกายครับ มันไม่ได้ขี่มานานหลายวันละ <laughs> มิซูเฉินหลงครับโอ้โห
ขายออก
อันนี้รับซื้อของเก่าครับเขารับซื้อของเก่า
เลือกซื้อของเก่า
เป็นมิซูเฉินหลง มิซูเฉินหลง มิซูบิชิเฉินหลง ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาเรียกเฉินหลงไม่รู้นะแต่เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเรียกมิซูเฉินหลงนะครับ
พ่ออย่าง
ฮะ
พ่ออย่างมันต้อง
เป็นรถเขามารับซื้อของเก่า มิซูเฉินหลงอ่ะรุ่น
ทำไมเขาไม่พูด
ก็ไม่รู้ว่าทำไมเรียกมิซูเฉินหลงไม่รู้นะเขาเรียกอย่างนั้นอ่ะ
ว่ารถดำไปปูละ
รถดำไปนู่นน่ะ
เราไปฟ้า แต่รถดำไปเวย
ครับ มิซูบิชิเฉินหลง รุ่นอะไรเขาเรียกมิซูกระบะมิซูในตำนานใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่
แม่นนะ
แล้วบ้านหลังนี้มันเขาตายหมด
กระบะมิซูในตำนานเนาะ ว้าว ขี่ไวไม่ได้ครับขี้ฝุ่นเดี๋ยวชาวบ้านเดือดร้อนเนาะ เราขับไวๆนี่ฝุ่นมันจะคลุ้งมากเลยนะ แล้วก็ บ้านที่อยู่แถวนี้เขาจะเดือดร้อนเขาจะด่าเอา ซิ่งมากไม่ได้ครับ ต้องค่อยๆไป โอ้มอเตอร์ไซค์ เอาขี่เกียร์3ละเกียร์2ก็ช้าเกินไปเนาะนี่เกียร์3ดีกว่าเนาะ เกียร์3เลย นี่ร้านขายส้มตำไงเนี่ยนี่ร้านส้มตำร้านอาหารตามสั่งของนักคิวไง
เนี่ย
ของนักคิว นักคิว
อาวุธหมามันไม่อย่างอ่ะ
เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ตามมาฮะ
น่ะ ยังตามหลังมาอยู่เลย
ปล่อยเขาแซงไปก่อนปล่อยเขาแซงก่อน ปล่อยเขาแซงก่อนเพราะว่าถ้าเขาขี่ตามหลังเรานะเขาจะโดนขี้ฝุ่นเขาจะโดนฝุ่นครับ โดนฝุ่น เขาแซงก่อนเนาะ
มือเครื่องดูดฝุ่นน่ะ
โอ้นี่บ้านหลังนี้เขาประกาศขายเนี่ยนี่เห็นไหมเนี่ยประกาศขายเห็นไหม ไอ้ที่ตรงเนี้ย
เนี่ย
เขาประกาศขายเนี่ย
ประกาศขายอย่าง
เท่าไหร่70บวกเท่าไหร่ตารางวา
โอ้ไก่มันอยู่นี่นะเนี่ย
ฮะ
ไก่มันอันนี้เป็นเล้าไก่อะ
นี่ อันนี้บ้านอาแตมใช่ไหมเนี่ย เนี่ยบ้านอาแตมเนี่ย
เนี่ยแม่น
ไม่อยู่ใช่ไหม
แต่ อยู่กับซ้าย
โอ้
เอฟ ผายกับตะมุนอยู่นี่
โอ้ บ้านอาแตมนะ
อัน แม่หนึ่งอันโตปิกละปูละ
อือหือ
อาวุธแม่หนึ่ง ปิกละปูละ
โอ้มีรถมาจอดหน้าบ้านเราด้วยเราเข้าบ้านได้ไหมเนี่ย
อะไรล่ะ
โอ้เข้าบ้านไม่ได้ฮะ รถจอดขวางหน้าบ้านเลยอ่ะ
เอาไว้บ้านมา
โอ้ my god เดี๋ยวเราจอดตรงนั้นก่อนเนาะ มีรถมาจอดขวางหน้าบ้านเรา เราเข้าบ้านไม่ได้ครับเพราะว่ามีรถมาจอดหน้าบ้านเรา เราต้องจอดตรงนี้ก่อน
เพื่อ เอารถจอดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ก่อนเนาะจอดนี้ก่อน